สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tower of Jump กันนั่นเองนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็ไม่ได้เปิดตัวกันแบบหน้าใหญ่ๆนะคะทุกคน วันนี้ต้องรีบมาเล่นโอ้โห โอเค เปิดตัวก่อนเลยไม่เป็นอะไรหรอก ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม of Tower of Jump นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเกมแนว Obby นะคะ ที่เราจะต้องมาแข่งกันนะคะทุกคน ซึ่งมันก็จะมีเวลาจำกัดเนาะ แล้วก็จะแข่งกันนั่นเองไปเรื่อยๆเลย โอเค ซึ่งมันก็จะมีของประดับให้เราก็คือของบนหัวกับของเวลาตอนที่เรากระโดดนั่นเองนะทุกคนนะคะ ซึ่งเราก็ใส่ไปอย่างนั้นแหละมันไม่มีเหตุผลอะไรหรอกทุกคน อันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะดูง่ายนิดนึงนะ โอเค ขอล็อกแป๊บนึงนะ มันจะได้แบบง่ายๆมากขึ้น โอเค อันนี้แทบจะไม่ต้องกระโดดเลยเพราะว่ามันแบบมันติดกันไงทุกคน มันก็น่าจะสะดวก อุ๊ย อุ๊ย มันเริ่ม มันเริ่มแยกกันละ มันเริ่มแยกกันละ ฉันสัมผัสได้ ฉันสัมผัสได้ อ่า มีกระโดด มีตรงนี้ขึ้นมาแล้วไงต่อ อือหือ อันนี้เน้นแบบว่าเล่นให้ทุกคนได้เห็นกันทีละ step นะคะ ทุกคนไม่เน้นว่าชนะหรือแพ้อะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเรามา step กันนี้ต่อเลย วิเกือบตายไปน่ะ เกือบตาย โอเค โอเค เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกคน ดีกว่าเราแบบว่ารีบไปแล้วตกลงมาตายอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ไปช้าๆแต่ว่าชนะมันก็เป็นเรื่องดีใช่ไหมทุกคน โอเค ตกลงมาอีกแล้ว ว้าว Amazing ว้าว ตอนนี้เราเข้าสู่เขตสีเขียวแล้วทุกคน โอเค เราก็ตั้งใจเล่นๆไปเรื่อยๆนะทุกคน เอ้าอ่ะ โอ้ เมื่อกี้มันแบบว่าค้างคาใจมากทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็จะขึ้นไปรอบนนี้กันนะคะ เพื่อที่จะรอกระโดด โอเค เราก็ต้องปรับ โอ้ยเกมค้าง โอเค โหลดด่านนะ ครั้งนี้ก็เป็นด่านแนวแบบนี้เลยนะจ๊ะ โอ้ ด่านสีเขียวแบบเมื่อตะกี้ที่เรากำลังเล่นเลยทุกคน มันก็จะเป็นด่านสีเขียวแบบนี้ อันนี้ก็ง่ายอยู่นะคะ เราต้องปรับวิสัยทัศน์ให้ว่างกว้างไกลนะคะทุกคน แล้วมันจะเห็นแบบชัดเจนเลย ถ้าเกิดเราทำแบบใกล้ๆแบบตะกี้นี้คือแบบโคตรแบบรกจอทุกคน เออ มันมีแต่คนแบบเต็มหน้าจอเราไปหมดเลยทุกคน เราต้องชนะให้ได้สักครั้งหนึ่งสิจ๊ะ ต้องชนะให้ได้สักครั้งหนึ่งสิค่ะทุกคน เราจะทำได้หรือเปล่า ขอคนละไลค์เป็นกำลังใจ ตอนนี้เรามาถึงสีเขียวอ่อนนะคะทุกคน ก็ค่อยๆกระโดดไปตาม step เดิมนั่นแหละค่ะทุกคน ก็ค่อยๆกระโดดไป กระโดดแต่ละทีก็แอบหวาดเสียวนะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดลงไปเนี่ยมันต้องไปกระโดดนานมากอะทุกคน มันจะค่อนข้างที่จะเป็นเสียเวลามาก โอ้โห ขอบคุณนะเฮดแลนด์ที่เธอกระโดดไปเกาะเอาไว้ เนี่ยถ้าเกิดเดินยาวๆอย่างเงี้ยมือเราจะไม่นิ่งแล้วทุกคน มือเราจะเริ่มเบี้ยว อ่า เรามาถึงเฉดสีม่วงแล้วทุกคน โอเค โอเค ได้ละได้ละ ตอนนี้รายชื่อเรา โอ้โห ไม่ได้ใกล้ไกลถึงไหนเลย แล้วเราก็เข้าอุโมงค์ เข้าอุโมงค์แล้วจะเจออะไรปะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เสียวมาก โอ๊ย มีคนตกลงไปแล้วว่ะ มีคนอ้า โอ้ มาถึงสีม่วง เมื่อกี้มันไปติดกับอันนั้นน่ะเพื่อนๆ มีคนถึงข้างบนแล้วทุกคน โอ้โห ถือว่ามีความสามารถใช้ได้เลย เราต้องมากระโดดใหม่หมดเลยทุกคน อืม โอเค กระโดดใหม่ก็กระโดดใหม่ทุกคน ถ้าทุกคนเรามาถึงเฉดสีม่วงได้แล้ว ตรงนี้มันก็จะเป็นออกแนวแบบว่าเร็วๆทุกคน อ่ะอ่ะโอเคโอเค กะดีๆกะดีๆทุกคนน่าจะได้แหละ น่าจะได้ น่าจะได้ ไปสู้ๆไปสู้ๆเฮแลนสู้ๆเขาสู้เขาแล้วต่อไปเราก็แบบ ยาวๆเลยยาวๆเลยทุกคน แล้วก็ปีน ปีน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 โอ้ โอ้ วู้โคตรเก่งเลยอะแต่ว่าใกล้หมดเวลาแล้ว อย่าเลิกดีใจ อู้ เราอีกแค่สอง stack เองมั้ง อีกแค่สอง stack เราก็จะสู้คนอื่นได้แล้วทุกคน เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะ เย้ทุกคนเรามาถึง stack แล้ววู้แล้วเราก็เข้าไปข้างในเลยป่ะ แล้วเราจะชนะไหมอะ ไม่รู้ดิ เรามาถึงเขาโอ้ยได้แล้วทุกคน เราได้รางวัลแล้วได้ win win ชนะหนึ่งครั้งแล้วทุกคน วู้ฮู้เอ้าเผลอไปกดลบใคร อ่า เย้ทุกคนเราชนะ win หนึ่งครั้งแล้วทุกคน โอ้โห คือว่าจะได้หนึ่ง win เนี่ย ก็ถือว่าใช้เวลาเล่นนานพอสมควรเลยทุกคน อ่า มา stack ต่อไปแล้ววิอันนี้เริ่มมาก็ง่ายเลยปะ วิคนมันเยอะแล้วมันรุงรังมองอะไรไม่ค่อยเห็นอ่ะทุกคน เราก็จะกระโดดไปนะคะ โอเค อันนี้มันกระโดดแบบถี่กันเลยอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทุกคน เนื่องจากว่ามันถี่กันแบบมากเลย อ๋อเขาปีนมันโอ้โหเขาก็เดินชิวๆแล้วก็กระโดดตั้งนานเนี่ย โอเคมาสีต่อไปค่ะทุกคนเป็นสีเขียวอ่อนนั่นเองนะ เป็น stack ที่สองที่ค่อนข้างที่จะ ยังไม่พบกับ damage ใด ๆ นะคะ ทุกคนด่านที่แล้วก็ค่อนข้างที่จะ อืม ดีนะที่มันเดินได้น่ะ เพราะว่าฉันยิ่งกระ กดกระโดดไม่ค่อยไปอยู่ด้วย โอ้ยอย่าอย่าอย่าเฮแลนใจเย็นนะลูกใจเย็นนะลูก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวชนะนะลูก โอเค มาที่ stack สีม่วงโอเค อันนี้เราต้องบังคับดีๆค่ะทุกคน เราต้องบังคับด้วยมือเราเองเนี่ยแหละทุกคน บังคับไปบังคับไป อุ้ยอย่าตกอย่าตกนะลูกอย่าตก อืม ให้แม่ได้ชนะบ้างนะลูก โอเคนั่นแหละไปอย่างนั้นเลย อ่า มาถึง stack สีเขียวแล้ว stack สีเขียวเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ก็กระโดดกันไปตามบล็อกต่างๆนะคะ โอเค โอเค อืม จะมาติด stun อะไรนักหนา โอเค ทุกคนมาถึง stack ของสีฟ้าเราก็จะชนะแล้วทุกคน ถ้าเราไป oh my god โอเค โอเค ทุกคนสู้ๆ เพราะว่าข้างบนเนี่ยก็จะชนะแล้วอีกสามนาทีกว่า ไปไปไป โอเค ทุกคนมันจะเป็นทางแยกนะคะ ทางแยกให้กระโดด โอ้โห เข้าว่าเสียบตอนเนี้ย อึ๊บ เย้ ทุกคน วู้ชนะอีกแล้ว เย้ ไปเอารางวัล ได้ยังอ่ะ นับสองยัง นับสองยัง เย้ win two แล้วทุกคน วู้ win two โอเค ประมาณนี้ทุกคน ยอดเยี่ยมไปเลย โอเคค่ะเพื่อนๆทุกคนนี่ก็เป็นเกม Tower of Jump ที่เราต้องมาแข่งกับคนอื่นนั่นเองนะคะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่แบบว่ามีความสามารถในการ obby เก่งมากๆนะก็สามารถมาเล่นแข่งกันได้ที่ Tower of Jump เกมนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการประชันฝีมือกันว่าใครเนี่ยคือสุดยอดของ obby ที่สุดสุดยอดของ parkour อะไรอย่างเงี้ยทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ